สวัสดีค่ะวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมากินร้านส้มตำร้านต้นกล้านะคะ ราคาก็ตามป้ายนี้เลยค่ะตำไหลบัว50ตำปูปลาร้า30ตำแตง30ตำ ถั่ว30นะคะตำ ปูปลาร้าหอย หน้า40นะคะ ทุกคนแล้วก็ตำกุ้งสด80นะคะร้านนี้รับ แต่เงินสดอย่างเดียวนะคะ ทุกคนไปค่ะ เข้าไปในร้านด้วยกันกับน้องซาร่านะคะ น้องซาร่าก็มากินกับพี่ที่ทำงานนะคะ ไปค่ะเข้าไปในร้านกันนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าส้มตำนะคะแม่ค้าที่ขายส้มตำนะคะ นี่ค่ะเมนูตามนี้เลยค่ะน่าอร่อยไหมคะ มีทั้งตำทั้งยำนะคะ มีตำปูปลาร้าตำถั่วตำแตงนะคะ แล้วก็มียำด้วยนะคะยำกุ้งสดยำปูม้าตำปูม้าก็มีนะคะนี่ค่ะเครื่องส้มตำนะคะ จะมีหอยนะคะ มีหมูยอมีหน่อไม้ มีเส้นส้มตำแล้วก็มีถั่วมีไข่เค็มมีมะเขือเทศนะคะ มีมะนาวนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนเข่งใหญ่มากเลยค่ะ ร้านนี้เขาอร่อยมากเลยนะคะ ร้านประจำน้องซาร่าเลยนะคะขายดีมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะตำปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ นี่ค่ะตำปูปลาร้ากุ้งสด นี่ค่ะ ให้ดูเครื่องส้มตำอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตำปูปลาร้ากุ้งสดตำไปเลยใส่ ปูดองไปเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งสดไปเลย กุ้งสด สดๆเด้งๆตัวใหญ่ๆนะคะ แซ่บๆนะคะตำไปเลยค่ะ ตำนี่ค่ะตำ ปูปลาร้ากุ้งสดนะคะแซ่บๆยั่วๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากช่องน้องซาร่าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซาร่าด้วยนะคะ นี่ตำ ข้าวโพดไข่เค็มนะคะน่าอร่อยไหมคะตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ มาแซ่บหน่วยด้วยกันค่ะ ต่อไปเมนู ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะน่าอร่อยไหมคะ มาทานกับซาร่านะคะทุกคน ร้านนี้เขาจะขายวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์วันอังคารหยุดค่ะนี่ค่ะตำต่อไปตำปูปลาร้าหอยนานะคะ ทุกคนตำไปเลยตำยั่วๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำปูปลาร้าหอยนานี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะทุกคน ใครผ่านมาแถวเคหะบางวัวมาได้นะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะคะ ร้านส้มตำต้นกล้าถาม วินมอไซค์ก็ได้ค่ะ นี่ก็ต่อเมนูต่อไปซุปหน่อไม้ค่ะ ทุกคนซุปหน่อไม้แซ่บๆยั่วๆนะคะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนี่ค่ะ เมนูทุกเมนูนี่ค่ะ อร่อยแค่ไหนดูตามเมนูสั่งกลับบ้านเลยด้วยค่ะนี่ค่ะ สั่งกลับบ้านไปกินที่บ้านด้วยนะคะ ที่ทำงานก็สั่งฝากสั่งกลับบ้านด้วยนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ อร่อยไม่อร่อยดู สั่งกลับบ้านนะคะนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ทั้งกินที่ร้านนะคะ อร่อยมากค่ะ แนะนำนะคะ ทุกคนแนะนำทุกคนมากินนะคะ ส้มตำร้านต้นกล้าบางบัวนะคะ อยู่ตรงเคหะบางบัวนะคะ ทุกคน ใครชอบกินส้มตำบ้างคะคอมเมนต์มาได้นะคะ น้องซาร่าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบกินส้มตำ พอกินส้มตำเสร็จตามด้วยไอศครีมค่ะ ไอศครีมเขาจะขายข้างๆร้านส้มตำเลยนะคะ นี่ค่ะ ไอศครีมหวานๆแก้เผ็ดค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน กินค่ะแล้วก็ตามมาด้วยหวานนะคะ มากินด้วยกันค่ะ